การครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบมีบ้านเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมป่าบ้านหลังนี้เป็นไม้ทั้งหลังและมีห้องใต้หลังคาที่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปเลยมานานหลายสิบปี เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่า มีนาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับยายของเธอที่บ้านหลังนั้น ยายเตือนเธอทุกคืนว่า อย่าเปิดประตูห้องใต้หลังคานะลูก อย่าไปฟังเสียงมัน แต่มีนาไม่เข้าใจ จนคืนหนึ่งขณะที่เธอนอนอยู่คนเดียวเธอได้ยินเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะเบาๆดังมาจากข้างบนหัวเธอ เธอคิดว่าอาจเป็นลมหรือไม้ลั่น แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนเสียงเคาะประตู จากข้างในห้องใต้หลังคา เธอลุกขึ้นเดินตามเสียงไปช้าๆมือสั่นเล็กน้อย บันไดขึ้นห้องใต้หลังคาเก่าเอียดอาดเหมือนมันกำลังร้องห้าม แต่เธอก็ปีนขึ้นไป จนถึงประตูไม้ที่มีตะปูขึ้นสนิมปิดเอาไว้แน่นหนา ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูของเธอ เปิดประตูให้ฉันที เธอหันขวับ แต่ข้างหลังไม่มีใคร และเมื่อเธอหันกลับมาที่ประตูอีกครั้ง ประตูไม้ก็เปิดออกช้าๆเอง ภายในห้องมืดสนิทแต่เธอเห็นเงาบางอย่างยืนอยู่ลึกเข้าไปในความมืด เงานั้นสูงผอมและมีตาแดงสองดวงสว่างวาบ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ตรงหน้าเธอ หนูได้ยินเสียงฉันแล้ว หนูต้องอยู่กับฉันตลอดไป ประตูหลังเธอปัง ปิดเองดังสนั่น ไฟในบ้านดับพรึบ และไม่มีใครได้ยินเสียงของมีนาอีกเลยตั้งแต่นั้นมา เช้าวันต่อมา ยายของมีนาขึ้นไปดูที่ห้องใต้หลังคา แต่ไม่พบใคร มีเพียงเสียงเคาะเบาๆจากด้านในที่ยังดังอยู่ทุกคืน